เครื่องไฟมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ลั่นแล้วกำลังเดินสายอยู่ ใหญ่มากครับ สองร้อยยี่สิบ วันนั้นเปลี่ยนเปลี่ยนบอร์ดที่เอาเอาไอ้ร้อยห้าสิบไป <laughs> บ้านประดูอ่ะโอ้มันดิ้นเลยอ่ะ เกือบตกรถอ่ะ
ข้องไฟ
ไปหน่วยนี้แหละที่บ้านประดูกันนั้นอ่ะที่เอาไอ้ร้อยห้าสิบ อี เอส ไปนะ
อืมน่าไปดูนะนะครับ
ประดู สีขออ่ะ
เนี่ยของผมบอก
เอาไปหน่วยนี้แต่หน่วยไอ้ไอ้ไอ้ที่ประจำนี้ไม่รู้ไปไหนรู้สึกจะไปกาฬสินธุ์บ้างวันนั้นอ่ะ แล้วก็เอาอีกอีกตัวหนึ่งไป ดิ้นพุบพับพุบพับพุบพับเลย <laughs> เบียดลงแต่ละลูกนี่ควันขโมงเลย
ไปเนาะ
ครับมันต้องตัวนี้แหละถึงใจ มือถือธรรมดาธรรมดาก็บันทึกเสียงไม่ได้หรอก จริงไหมลูกพี่ มือถือกระจอกกระจอกเนี่ยบันทึกเสียงไม่ได้เลย
นั่นนั่นเลยบ่
ครับ ก็ดูเต็มกระเป๋าผมอ่ะบันทึกไม่ได้ เดี๋ยวนี้เป็นช่างไฟแล้ว
เป็นนานแล้ว
หากินหลายอย่างเนาะ เงินแพงกว่าคนอื่นเนาะ
ไม่แพง ความรัก
คือแต่ละเดือนไม่ต้องยืมใครเลยเนาะ <laughs> เพราะว่าหลายหน้าที่อ่ะ ทีห้าพันห้าหกแท่นเองครับ กับเครื่องปั่นไฟสองร้อยยี่สิบ อี เอส อีก ถึงจะไหว สับสวิตช์แล้วครับ ไฟเข้าแล้ว เดี๋ยวก็ได้สะอึก นี่ ดูดูหน้าโหดๆของลูกพี่ก่อน ว่าโหดขนาดไหน เดี๋ยวเราฟังเสียงก็โหดแบบหน้านี่แหละ <laughs> รัวเรื่องนกกีเดี๋ยว
เอาท่าอากาศยานมา
D J Louis Battle Mix.